มา นี่กับ GM <laughs> อ้าวเดี๋ยวเมื่อกี้ ตั้งแต่เลนล็อกไม่ใช่เหรอวะ มาอยู่ไหน GM อ้าว GM หาย อ้าว GM หายไปไหนวะ อ้าว <laughs> GM หาย อ้าวงงแดกแล้วกูเฮ้ยเห็นละ อ้าว GM ยังไงครับ GM อุ้ย อะไรวะน่ะอ้าว โอ้โห มันคืออะไร ไม่ได้ละไม่ได้ละปลามั่ง ไหนวะ GM หายอีกอะ เรียบร้อย GM ตายเย้ โอ้เขายืนนิ่งนี่โอ้ มาดิ ตึมตายไปดิ อยู่ไหนวะ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เรียบร้อยตายไปเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อ้าว เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดโอ้ยโอ้ยว้าไม่ได้แดะ โอ้ย เกระเบิดดีมาก ไหนวะอยู่ไหนวะไหนวะ เอ้ยโอ้ยหัวไม่แตก เนี่ยไป เฮ้ยเฮ้ยอ้าวอยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวโดนด้วย ปั๊มเลือดปั๊มเลือดปั๊มเลือด แดก อ่ะกระตุกอีกแล้ว เอ้ยอ้าว โดนระเบิดตัวเองแหม เอาระเบิดไปแดก <laughs> นี่เนี่ยซ้ำเติมเลย ปั๊มเลือดปั๊มเลือดเร็วๆกระตุกกระตุกแดกแดกเลือด เฮ้ยระเบิดเดี๋ยวเขาระเบิดมาจบเลย โอ้โหซองอะไรวะเนี่ย อ้าวเรียบร้อย GM เอาเว้ยเอาเว้ย11 11แล้ว ชอบมีดนี้มากไม่ควงเท่อะ เฮ้ยโอ้โหสับเร็วอีก มีเข้ามาแล้ว ลุม โดนลุมเลยโอ้โห ตายไป เนี่ยควงเท่จริง ดู เอ้ยเอ้ย เห็นได้ไง เฮ้ย ระเบิดกูหน่อย <laughs> ระเบิดนี้มันเกรียนว่ะ เนี่ยตบที่เดิม อ้าวเงียบเลย เฮ้ย อ้าว อุ้ย อ้าว <laughs> ระเบิดนี้แม่งเกรียนว่ะเฮ้ย ชอบ เอาว่ะ เอาว่ะ นี่แน่ GM ใคร ตายไป <laughs> ระเบิดนี้แม่งเกรียนแท้ เอามีเป็นรอยหลัง รอยหลังจิ๊บเอ้ยจะ เอ้า ใครแม่ง เฮ้ย โอ้สไนใครยิง เอาระเบิดนี้ระเบิดเกรียน นี่แน่ หลบหลบหลบ ปั๊มเลือด ปั๊มเลือด เร็ว เร็ว อิ่มเลย อิ่มเลือด โอ้โห GM น่าสงสาร เฮ้ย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  โอ้โห โดนจียิง เอาโว้ยชนะ เย้ ชนะ